สวัสดีพี่น้อง คอฮานอยกันทุกทุกคนเนาะ เป็นจังได้ มื้อนี้ฮานอยวันที่ 5 ได้สามน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มีแตกหนึ่งน้อย ก็ผ่านอยู่เนาะ ส่ำนี่ก็ถือว่าไปได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาชมมาติดตามแล้วก็สิสมหวังอยู่ดอก บ่ได้กลับเมือบ้านมือเปล่าดอกติเนาะ มีติดไม้ติดมือไปอยู่ ไปมาเบิ่งมาชมก็ได้ ไปมาติดตามก็ได้ คือวันที่ 5 นี่ก็ผ่านอยู่ เมื่อวานนี่จังผ่านหลายนะ เมื่อวานนะผ่านเต็มเลย สี่น้อยเลยเมื่อวานนี่ มื้อนี้ได้สาม พี่น้องเอ้ย ก็ยังไปได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยังเป็นตามาเชียร์มาแชร์กันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเชียร์มาแชร์หลายๆ เด้อ เข้ามาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์ กดแชร์หลายๆ บอกต่อๆ กันไป ว่าฮานอยไปได้อยู่ของปู่ขุน บ่ล้มดอก บ่ถึงกับล้ม บ่ล้มลุกคลุกคลาน ไปได้ ไปได้ ผ่านตลอด คันมื้อบ่ผ่านก็คือได้น้อยหนึ่งอยู่ ก็พอได้ยืนโตได้อยู่ แต่ว่า 3 กับ 4 2 3 4 นี่บ่ขาดดอก 2 3 4 2 3 4 นี่ยืนอยู่ตลอดนะพี่น้องเนาะ บ่เคยหลุด บ่มีจักหน่อย บ่หลุดหมดจักหน่อยก็บ่มีดอก ได้ 2 3 4 2 3 4 อยู่นี่ละ เข้า 2 เข้า 3 เข้า 4 อยู่นี่ละ ก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ไปได้เนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมา นั่นแหละก็มาเชียร์มาแชร์เด้อ บอกต่อๆ กันไป ปู่ขุนก็จัดรวยรายวันซุมื้อละพี่น้อง ให้พี่น้องได้ไล่ ได้มีการรวยรายวัน เฮ็ดกระปุกไปไว้ ไผเข้ามาแล้วก็ได้ ไปเก็บใส่กระปุกเหลือค่ากับข้าวกับน้ำแล้วก็ใส่กระปุกไว้เด้อ ก่อนอื่นก่อนสิเบิ่งวันที่ 6 ต่อไปก็ขอบุญขอบคุณเอฟซีผู้ส่งค่าสมุดปากกามา สิเป็นผู้เก่าเลยที่มันดวงจันทร์นะ ดวงจันทร์เอาดีๆ เด้อ มันต่อๆ ไปให้ได้โชคได้ลาภอยู่ตลอด สิ้นปีให้ได้ยินว่าได้ป้ายแดงเนาะดวงจันทร์เนาะ เอาดีๆ ติดตามปู่ว่าได้กลับบ้านมือเปล่าดอก 1 ปีได้ป้ายแดงเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ให้บุญนั่นกลับขึ้นไปหาร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สร้างน้ำทำบุญมาแล้วก็ให้ได้บุญคือเก่า ได้บุญตอบแทนสิ่งที่สร้างมา ตอบแทนได้บุญกลับไปคือเก่าร้อยเท่าพันเท่า ขอบบุญขอบคุณที่บ่ลืมครูบาอาจารย์ ที่ให้เลขให้เบอร์ไปเนาะ ผู้ใดมีน้ำจิตน้ำใจกะ ต่อไปก็ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงาน บ่ว่าสิทำมาค้าขายอิหยังหา งานหาการหยังก็ทำการทำงานก็ให้ก้าวหน้า ในหน้าที่การงานการค้าการขายก็ให้ร่ำๆรวยๆ ได้เงินได้ทอง เข้าไม้เข้ามือซุมื้อซุมื้อเด้อ ความเจ็บในครอบครัวก็อย่ามี ความเจ็บความไข้ในตัวในตนก็บ่ต้องมี หายจากพยาธิโรคาทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้สร้างนำทำบุญมา ก็สิแม่นดวงจันทร์นั่นละ มึงส่งเนาะ ให้โรคภัยไข้เจ็บอย่าเบียดเบียนครอบครัวเด้อ ทุกผู้ทุกคนอยู่สุขสบาย พ่อแม่พี่น้องลูกเต้าหลานเหลน ทุกผู้ทุกคนในครอบครัว ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ มื้อนี้ก็ได้สามน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แตกหนึ่งน้อย เบิ่งให้ดีๆ เข้ามาเบิ่งดีๆ บอกต่อๆ กันไปเด้อ ขอบบุญขอบคุณ ผู้ที่บ่ลืมครูบาอาจารย์ ที่ทำบุญทำกุศลค่าสมุดดินสอนำครูบาอาจารย์เนาะ ก็ให้ร่ำๆ รวยๆ ต่อไป เอาหลายๆ เงิน เอาไปเลย เอาไปเลย ให้ได้ร้อยเท่าพันเท่า อย่าให้มีความยากความจนในครอบครัว ให้มีแต่ความร่ำความรวย ในครอบครัวมีแต่อยู่เย็นเป็นสุข โรคภัยอย่าเบียดเบียนเด้อ ดวงจันทร์นี่ เอ้า อันนี้ก็มาเบิ่งวันที่ 6 รวยต่อ รวยรายวันต่อ รายวันต่อ ฮานอยวันที่ 6 นี่เฉพาะกิจ ก่อนอื่นก็สิบอกอีกอันหนึ่งเด้อ กันปู่ลงลาวพัฒนาเป็นวันที่ 7 ลงผิดไหม ธรรมดามันเป็นวันที่ 6 ลงผิด ก็ผู้ใดติดตามก็สิฮู้จักอยู่ดอกเนาะ เข้าใจเขียนผิด มันได้ปล่อยไปแล้ว ก็เลยปล่อยเลยตามเลยไป เป็นของวันที่ 6 เด้อ ลาวพัฒนาเด้อ ของมื้ออื่น ถึงลงวันที่ 7 อ่ะ มาเบิ่งฮานอย ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ฮานอย เฉพาะกิจ จับคู่ 23 23 19 19 05 05 05 6 63 63 63 52 52 65 65 01 01 วิ่ง วิ่ง 2 3 <coughs> วิ่ง 2 วิ่ง 3 กลมเน้น กลมเน้น 2 3 รอง 52 พิเศษ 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 40 40 40 65 65 65 40 65 78 78 78 23 23 80 80 90 90 90 98 98 เต็มเลยทั้งพี่เต็มแล้วบาดนี้ วิ่ง วิ่ง <coughs> วิ่ง 40 พี่น้อง น้อยๆ โอ้ย วิ่งเยอะน้อยไปต่อย เอ้า บ่เป็นหยัง เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งดีๆ มื้อนี้คือเป็นตัวน้อยๆ <coughs> เลขวิ่งไหม ตัวน้อยๆ วิ่ง 40 กลมเด่น 40 ให้สองกลมมื้อนี้ บ่เป็นตัวรองละ เด่นทั้งสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งลูดควบไปเลย 40 กับ 23 ลูดควบ วิ่งลูดควบไปเลย บ่ต้องวิ่งตัวเดียว วิ่งสองคู่ มันมาเข้าตัวเดียวกันกับ มันติดตัวเดียวกันไหม พิเศษกับเฉพาะกิจปกติ ปกติ จับคู่ 31 31 04 04 17 17 17 97 97 94 94 94 30 30 1 2 3 4 30 19 19 นับขึ้นไปก่อนบ่เห็นบ่เห็น บ่ได้เบิ่ง 19 วิ่ง วิ่ง 31 31 31 31 กลมเด่น 31 รอง 49 รอง 94 VIP P จับคู่ เลขตัวนี้ออกดีขนาด เลขตัวนี้ 23 83 83 30 30 39 39 56 56 43 45 45 วิ่ง วิ่ง 2 3 วิ่ง 23 กลมเน้น 23 ตัวรอง 56 0 6 3 0 9 1 7 7 5 8 ปู่ขุน เอาแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาลุ้นแล้วก็ได้ ฮานอยมื้อนี้วันที่ 6 ไผเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดบอกต่อๆ กันไปเด้อพี่น้องเด้อ มาเชียร์มาแชร์กัน ฮานอยเฉพาะกิจ มื้อนี้มีแตกสามน้อยเนาะ วันที่ 5 เนาะ มื้อนี้ มื้ออื่นวันที่ 6 ของวันที่ 6 มื้ออื่นของมื้อนี้ ทำคลิปนี่คือทำมื้อนี้ของวันที่ 5 ว่าทำคลิปวันที่ 5 เฉพาะกิจก็มี 23 19 05 63 52 65 01 วิ่ง 23 กลมเด่น 23 รอง 52 พิเศษ 40 65 78 23 80 90 98 วิ่ง 40 กลมเด่น 40 กลมเด่น 23 เน้นเลย 23 เอา 2 เอากลม 2 กลมพิเศษ รูดได้สองอันเด้อพี่น้องเด้อ เอาปกติ 31 04 17 97 94 30 19 วิ่ง 31 กลมเด่น 31 รอง 94 VIP 23 83 30 39 56 43 45 วิ่ง 23 มื้อนี้ 23 เก่งนะพี่น้องเนาะ 23 เก่ง วิ่ง 23 กลมเด่น 23 รอง 56 มื้อนี้กะวันที่ 5 นี่ FC กะไคอยู่ดอกตี้เนาะ มีค่าน้ำ ค่าปลาทู ค่ากับข้าวรวยรายวันกันอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ บ่ถึงเลยปลาทูไปอยู่บ่มื้อนี้แม่ กินหมูกินไก่กันอยู่เนาะ เอาพี่น้องเอาเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มีสามน้อยอยู่ ได้แตกน้อยหนึ่งเนาะ เข้าสามน้อย มื้ออื่นก็ให้ FC ทุกผู้ทุกคนร่ำๆรวยๆ มื้ออื่นเฮงๆ ปังๆ กัน ของวันที่ 6 แตกอีกเฮาเคยยืนหยัดความแม่นยำอยู่นี่กับช่องปู่ขุนนี่ล่ะ กับของปู่ขุนนี่ล่ะ ให้ FC ทุกผู้ทุกคนเงินนองทองไหลเด้อ เงินไหลนองทองไหลมา อย่าเจ็บอย่าจนกัน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข สวัสดี